สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจ เค โน นำเสนอบ้านชั้นเดียวให้ชมนะคะ พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยค่ะทุกท่านล้อมรั้วเรียบร้อย มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เดินทางก็สะดวกค่ะ แปลงนี้นะคะบ้านอยู่ที่โนนทัน จังหวัดขอนแก่นนะคะ เนื้อที่ขนาด ห้าสิบ ตารางวาค่ะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เป็นบ้านมือสองนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว จอดรถได้สองคัน ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ อยู่ใกล้มอราชมงคล อยู่ใกล้มอศรีปทุม อยู่ใกล้ตลาดโนนทัน อยู่ใกล้บิ๊กซี อยู่ใกล้ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะคะ หน้าปากซอยมีเซเว่นด้วยค่ะ อยู่ทางเข้าจิตเวชดอนดู่ค่ะทุกท่าน แปลงนี้ สนใจนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ตัวบ้านสภาพยังสวยอยู่นะคะ สามารถเข้าพักกันได้เลยค่ะ ดูสวยดูสะอาดนะคะทุกท่าน และจัดสรรไว้อย่างลงตัวค่ะ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าพักกันได้เลยทีเดียวนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่ติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ อย่าลืมนัดล่วงหน้ากันด้วยนะคะ และไปตรวจสอบเอกสารพร้อมกับสภาพแวดล้อมเพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ